นี่คือนัท นักศึกษาหนุ่มผู้มุ่งมั่น ตั้งใจเรียนเขามีความฝันมีเป้าหมาย และเชื่อมั่นว่าการศึกษาคือเส้นทางสู่อนาคตที่ดี แต่แล้ววันหนึ่ง ก็มีเพื่อนบางคนเข้ามาชักชวนให้ลองสิ่งที่อันตรายสิ่งที่เรียกว่า ยาเสพติด นัทไม่ลังเลเขายกมือตอบปฏิเสธทันทีด้วยความมั่นใจ เพราะเขารู้ว่าเพียงก้าวเดียวที่ผิดพลาด อาจทำลายทั้งชีวิต แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะตัดสินใจได้ถูกต้องบางคน เลือกเดินผิดทาง และสุดท้ายต้องเผชิญกับความทุกข์ความเจ็บปวด จากยาเสพติด ในขณะที่นัทยังคงก้าวต่อไปอย่างมั่นคง เขาเลือกเดินบนเส้นทางแห่งความถูกต้อง และยังคงรักษาอนาคตของตนเอาไว้ได้ จำไว้เสมอ ยาเสพติดไม่เคยให้อะไรที่ดีแก่ชีวิต มีแต่พรากอนาคต และความฝันไปจากเราจงเลือกอยู่ห่าง แล้วชีวิตคุณจะสดใสเสมอ